จินไม่เขาอยากไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นฮะปิดเทอมนี้หน้าร้อนในช่วงเมษายนเราจึงไปประเทศญี่ปุ่นกันก็ ไปหลังจากลงที่สนามบิน เราก็ไปซื้อตั๋วรถไฟ ลงที่สถานีนัมบะนะฮะแล้วก็เดินผ่านย่านนัมบะ
ตอนนี้ก็ออกมาจาก
เพื่อไปโรงแรมซึ่งอยู่ห่าง 1 กิโลเมตร
สถานีรถไฟนัมบะนะครับ จินฟางก็ไม่ยอมเดินนะครับ Hello Welcome to Japan Welcome to Osaka
ปลาไหลใหญ่ดี
เหรอ
แล้วเราก็ใส่แพ็คๆแล้วก็ไปคิด
ตลาดอะไร ปูยักษ์เหรอ โอ้โห นี่คือตลาดคุโรมงนะครับ
เรามาตลาดคุโรมงหลังจากที่เรากระเป๋าเก็บไว้ที่โรงแรมเราเช็คอิน
หนีบทีเดียว
ฝากไว้ที่เคาน์เตอร์ ของกินเยอะมาก มาที่นี่ ที่เดียวจบ 3 วันก็สามารถมากินได้ไม่เบื่อที่นี่ ของกินเยอะมาก กินไม่ซ้ำ
ตอนนี้ก็มา ปราสาทโอซาก้านะครับ ปราสาทโอซาก้า ตอนนี้ก็กำลัง เข้าชมปราสาทโอซาก้ากันอยู่นะครับ
เรานั่งแท็กซี่มาจริงๆแท็กซี่ในญี่ปุ่นเนี่ยห้ามนั่งเกิน4คนแต่ว่าเขาเห็นว่าเป็นเด็กเราก็เลยสามารถนั่งได้กัน5คน บอกแท็กซี่ว่าโอซากาโจโอซากาโจก็ระยะทางประมาณ6 กิโลเมตรจากที่พัก ค่าแท็กซี่จำไม่ได้ครับแต่ไม่แพงครับสำหรับ5คน ในบริเวณปราสาทจะมีต้นซากุระอยู่ หลายพันต้นครับก็หาที่นั่งตามอัธยาศัยพักผ่อน ดูบรรยากาศดูผู้คนเดินไปเดินมา อากาศก็เย็นสบายน่าจะประมาณสัก15-16 องศา ตัวปราสาทก็ยิ่งใหญ่สวยงาม ปราสาทโอซาก้านะครับ เดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วเพื่อเข้าชมข้างในปราสาทกันซึ่ง จะมีทั้งหมด5ชั้นนะครับเดินทีละชั้น คนเยอะแต่ทุกอย่างถูก จัดการด้วยความเรียบร้อยครับ
นี่เมื่อกี้
ก็คุ้มค่าครับ ใช้เวลาอยู่ที่นี่ครึ่งวัน จริงๆสัก1วันก็จะดีครับ เพราะว่ามีอะไรให้ชมเยอะแยะ มีของกิน มากมาย มีไอศครีมอร่อยๆ วันนี้ต้องรีบกลับไปถึงโรงแรมประมาณสัก6โมงเย็นครับ เพราะว่า มิสเตอร์จอห์นซึ่งเป็นเพื่อนของแดนนี่ เพื่อนที่สุรินทร์นะเขามาคอยอยู่ที่โรงแรมอยู่แล้ว เรานัดกันไว้ที่เวลา6โมงครับ นั่งแท็กซี่กลับเหมือนเดิม แต่ท้ายสุดแล้วเราเดินครับ เพราะว่า จินเมยเขาอยากเดิน ไปถึงโรงแรมก็ช้า เลทไปประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
ก็ โอซาก้าก็เป็นอะไรที่ประทับใจมากนะครับ สนุก อากาศเย็นสบาย ไม่หนาวเกินไป
หลังจาก พูดคุยกับมิสเตอร์จอห์นเราก็ มากันที่ตลาดชินไชบาชิ ในเวลากลางคืนนะครับ เพื่อดูแสงสี ซึ่งบริเวณนี้จะมี ป้ายกุริโกะนะฮะซึ่งเป็น แลนด์มาร์คของที่นี่เราก็ต้องมาถ่ายรูป คู่กับป้ายกุริโกะ เด็กๆตื่นตาตื่นใจมากกับแสงสีเสียง แต่ว่า กุ้งน่าจะตื่นตาตื่นใจกับป้ายเบียร์อาซาฮีนะครับ อยู่ข้างบน อาซาฮี ผมก็กินอาซาฮีทุกวันครับ อร่อย โรงแรมที่เราพักย่านนัมบะคือโรงแรมคันดิโอโฮเทลนะครับ ก็อยู่ บริเวณย่าน ชินไชบาชินี่นะครับ ไม่ไกลมาก สามารถเดินมาที่นี่ได้ แล้วก็สามารถเดินไปหาของกินที่ตลาดคุโรมงได้ ถ้าจะไปปราสาทโอซาก้าก็ 6 กิโลเมตรก็วิ่งไปก็ได้ครับ ก็ เป็นทำเลที่ดีครับ ข้างบนก็มีออนเซ็นให้แช่ด้วยครับ